3นะคะ กลุ่มต่อไปขอเชิญเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ สมาชิกจะออกมาหมดเลยไหมคะ เพื่ออยากจะถ่ายภาพ โอเค
สมาชิกกลุ่มข้าวนักศึกษามีไหมน้องๆนักศึกษามีใครไหม
กลุ่มนี้นักศึกษาคนไหนช่วยหรือเปล่า
แจกกันหมดหรือยัง
มีไหม
ยัง
มีสองอันนะคะถ้าอยาก
เอาเร็วๆพี่ปอน อยากมา พี่ปอนยังมา ยังมายังมามองกล้องหน่อย
ทางนี้หน่อยทางนี้หน่อย
เร็วๆมองกล้องหน่อย หัวหน้าหัวหน้า
คณาจารย์และก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ และก็น้องๆลูกๆนักศึกษาทุกคนนะคะ กลุ่มของเราก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มข้าวนะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวเนาะ จากเดิมอ่ะเราก็ทำเฉพาะแค่ข้าวฮาง และทีนี้ข้าวฮางอ่ะในส่วนที่มันเหลือมันเหลือเยอะเวลาเราดีดเพราะของเรามันมีเครื่องยิงสีเอง เวลามันดีดออกมาแล้วมันจะมีเม็ดข้าวหักเม็ดข้าวอะไร เราก็เลยอยากแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้มันว่า เพื่อเพิ่มมูลค่าว่าเราจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะคะ ในส่วนของข้าวฮางน่ะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าในส่วนของตัวข้าวฮางก็จะมีพวกสารกาบ้าเนาะพวกไฟเบอร์พวกอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เราก็เลยนำมาทดลอง ตอนแรกเราก็ทำนำข้าวทั่วไปไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวสาร มาทดลองทำแต่ตัวที่พองมากที่สุดในตัวนี้ก็คือมันจะเป็นข้าวฮางนะคะ ข้าวตัวอื่นไม่สามารถทำพองได้เนาะ
สวัสดีครับผมสดใสนะครับเป็นตัวแทนกลุ่ม Snack Life ก็ จะมาอธิบายเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ ของกลุ่มครับเป็นการต่อยอดการเพิ่มมูลค่าของข้าวจากการทำน้อยให้ได้มาก และก็การ ลดของเสียจากกระบวนการผลิตข้าวสารขายให้มันเพิ่มมูลค่าให้มันมีมากยิ่งขึ้นนะครับ จากเกษตรกรที่ขายข้าวเปลือกได้โลละ3 บาท 5 บาท ก็จะกลายเป็นทำต่อยอดขึ้นมาเป็นขายข้าวสารได้ 40-50 บาท ถ้าทำเป็นข้าวฮางขายมันก็จะได้ 80 ถึง 100 บาท แต่ถ้าเอามาทำเป็น Snack Life ตัวนี้ ค่าเฉลี่ยของข้าว 1 กิโลอาจจะได้ถึง 700 บาทต่อข้าว 1 กิโลกรัมครับ ก็เพิ่มมูลค่าของข้าวต่อยอดขึ้นไปนะครับ ก็ ประโยชน์ของวัตถุดิบของข้าวฮางงอกก็มันก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับ ข้าวฮางเป็นการเพาะงอกจากการนำข้าวเปลือกไปเพาะอย่างที่เรารู้จักกันว่าเป็นสินค้าเด่นของจังหวัดสกลนคร ก็ มันจะมีวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์ และก็ความหอมเป็นกลิ่นเฉพาะของเขานะครับ มีคุณประโยชน์ของข้าวที่มันเด่นกว่าข้าวสารทั่วไปสำหรับข้าวฮางครับแล้วทีนี้เรานำมาทำข้าวพอง เรานำข้าวทั้ง 3 ชนิดของพวกเราที่เราเลือกก็จะมีข้าวอันดับแรกเลยก็คือข้าวที่มันมีชื่อเสียงในระดับประเทศคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ ตัวนี้จะเป็นจุดขายที่สามารถดึงดูดผู้บริโภคได้ในระดับประเทศนะครับ คือถ้าคำว่ามีข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นส่วนประกอบ คนจะให้ความสนใจมากเป็นพิเศษนะครับ และทีนี้อันดับต่อมาก็คือเรามาใช้เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิแดง ข้าวเจ้าหอมมะลิแดงเพื่อเพิ่มสีสันให้กับผลิตภัณฑ์นะครับ ก็มันจะมีสีเด่นเฉพาะนะครับ ส่วนข้าวหลักที่มันมีอยู่หลากหลายทั่วไปของจังหวัดสกลนครคือชิ้นนี้นะครับ เป็นข้าวเจ้าหอมมะลิ ที่เกษตรกรของเรานะปลูกตามท้องไร่ท้องนา แล้วก็เป็นข้าวทุกสายพันธุ์ที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาต่อยอดเป็นข้าวที่ได้รับมาตรฐานแปลงเกษตรอินทรีย์ครับ มีมาตรฐานรับรองก่อนที่เราจะนำข้าวจากแปลงนั้นๆ มาต่อยอดเพิ่มมูลค่าครับ แล้วทีนี้ในกระบวนการผลิตของพวกเรานะครับ เรานำข้าวทั้ง 3 ชนิดเนี่ยมาทำกระบวนการให้มันพอง แล้วก็นำมาผสมกับธัญพืช ส่วนธัญพืชเราใช้ทั้งหมด 8 ชนิดนะครับ ธัญพืช 8 ชนิด มีอัลมอนด์ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ มีสตรอเบอรี่ มีลูกเกด เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง แล้วก็แคชเบอรี่ครับ ธัญพืชแต่ละชนิดก็มีรสชาติและคุณค่าทางอาหารที่แตกต่างกัน สามารถเอามาเพิ่มให้กับข้าวเพื่อให้มันได้ประโยชน์ของสารอาหารที่มันครบถ้วนนะครับ ส่วน product ที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะครับ product ที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะ แรก ๆ เราสามารถบรรจุได้หลากหลายชนิด นี่คืออันดับแรกที่เราทำเป็นซองแบบนี้ในโปรเจกต์ของการพัฒนาที่แรกเราทำเป็นใส่ซอง เพื่อทดสอบว่าเมื่ออยู่ในซองนี้ในระยะเวลาเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน ข้าวมันจะยังกรอบอยู่หรือไม่ ข้าวมันจะยังมีกลิ่นหืนไหมนะครับ เราก็เลยทำเป็นซองต้นแบบขึ้นมา ใน product ต้นแบบทีแรกเราทำมาหลากหลายของหลากหลายรสชาติ คืออาจจะมีธัญพืชรวม แล้วเราก็มาแยกเป็นรสสาหร่าย ซึ่งอนาคตไม่แน่ว่าในรสสาหร่ายตัวนี้เราอาจจะเอาเป็นสาหร่ายผักหวานมาเป็นส่วนประกอบ คือเราสร้าง connection กันในกลุ่มนี้แล้ว เพื่อที่จะให้กลุ่มนี้ทำผักหวานทำเอาผักหวานมาทำเป็นสาหร่าย แล้วก็เอามาเพิ่มรสชาติให้กับข้าวพองของพวกเรานะครับ ต่อไปก็จะ อนาคตอาจจะทำเป็นรส ตัวนี้เคลือบคาราเมลครับตัวนี้เคลือบคาราเมลแต่ไม่ได้เคลือบมากเราเน้นความหวานของข้าวที่มันมีอยู่แล้วเป็นหลักอันนี้เคลือบคาราเมลครับ แล้วต่อไปอันสุดท้ายนี่คืออาจจะจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็น รส spicy แล้วก็มัน กินแล้ว กินแล้วขึ้นจมูกครับอันนี้สำหรับคนง่วงนอนรสชาติ spicy ครับผมแล้ว product ต่อมาถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปเป็น ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยเป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบสามารถเอาไปทำท็อปปิ้งได้ ถ้าเรามีพุดดิ้งผลไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งแล้วก็เอาไปโรยหน้าได้ ตรงนี้ครับเอาไปแทนคอนเฟลกได้ เอาไปผสมน้ำนม ทานเป็นอาหารมื้อเช้าได้ ทำซีเรียลทำอะไรได้ครับ ตัวนี้จะเป็น Product ซองย่อยลงมาอาจจะขายคนละราคากับที่อยู่ในซองเล็ก สำหรับในขวดนี่เป็นการ ทดลองอีกแบบหนึ่งว่าในการนำไปบริโภคแล้วลูกค้าสะดวกแบบไหนมันเป็นตัวเลือกอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าทานไม่หมดสามารถปิดฝาได้แต่ทุกๆผลิตภัณฑ์ของพวกเราจะมีซองซิปคือถ้าทานไม่หมดก็รูดซองซิปกลับคืนได้เพื่อเก็บไว้ทานในครั้งต่อไปได้ครับเพื่อต่อ ไม่ ป้องกันการ เหม็นหืนหรือการบูดในอนาคต บทสรุปสุดท้ายในการเลือกเป็นโปรเจกต์ผลิตภัณฑ์ของพวกเราก็คือเลือกเป็นซองขนาดเล็กเพื่อสะดวกในการพกพาเหมาะสำหรับการนำพาไปในที่ต่างๆได้เช่นแคมปิ้งเดินป่าท่องเที่ยว กินระหว่างทางในระหว่างขับรถหรือแม้แต่การ ปั่นจักรยานออกกำลังกายก็ปั่นไปด้วยกินไปด้วยได้แต่ก็กลัวจะสำลักคือเวลากรอบ นะครับก็คือเราสามารถเลือกได้ในหลากหลาย ในหลากหลายบรรจุภัณฑ์ในหลากหลายบรรจุภัณฑ์ก็สำหรับใครที่ต้องการข้าวไปทำข้าวพองไปทำอย่างอื่นก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ คือเราไม่ได้มารีวิวเราขายของด้วยครับ
ค่ะ ก็ในส่วนของ การผลิตทั้งในกระบวนการผลิตทั้งหมดนี้นะคะก็ณปัจจุบันนี้ก็คือเราสามารถออกจำหน่ายได้แล้วในราคาถุงละอันนี้เราคือเราตั้งไว้แบบน้อยๆเลยนะคะอันนี้คือ5บาทเนาะ5บาทถามว่าได้กำไรไหมก็คือหนูจะเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าค่าข้าวหางเนาะค่าข้าวหาง1กิโลเราใช้แค่600กรัมเนาะก็จะประมาณ60บาทค่าธัญพืช120บาทแพคเกจจิ้งก็คือถุงเนี้ย ซองละ75ตังค์100ใบก็จะเป็น75บาทค่าสติกเกอร์อีก100ดวงก็75บาทแล้วก็ค่าพลังงานค่าไฟค่าอะไรทุกอย่างค่าเบ็ดเสร็จแล้วอีก50บาทเป็นทั้งหมดเป็น380บาทแต่เราขายซองละ5บาทเราก็จะได้กำไรอยู่ซองละ1บาท20สตางค์นะคะนี่ก็คือเรายังได้กำไรอยู่ณวันนี้เนาะอันนี้คือตัวนี้ก็คือสามารถ ขายได้เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ขายค่ะ วันนี้เอามาแจกให้ชิมค่ะ เพราะว่าวันนี้เราทำมาเป็นตัวนี้ที่ทำอ่ะก็คือผลไม้ที่เอาผลไม้แห้งที่เอาใส่มาในนี้ เราขอเปลี่ยนรสชาติคือเราจะเปลี่ยนมาเป็นตัวของกีวีนะคะ กีวีแล้วก็เราไม่อยากใช้พวกผงปรุงรสหรือพวกเกลือเนาะที่บางคนเขาแพ้แล้วพวกถั่วนี่เราจะตัดออกไปเลย เพราะว่ามีหลายคนที่เขาเอาไปให้เขาชิมแล้วเขาบอกว่าเขาแพ้อัลมอนด์แพ้อะไรมั่ง แต่เราก็จะ ต่อจากนี้ก็คือว่าเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปให้หลากหลายนะคะ อยากอาจจะเป็นแบบ snack bar แต่อาจจะเป็น snack bar ที่นิ่มๆเบาๆนะคะ ที่ทำจากข้าวพองตัวนี้นะคะ วันนี้ก็จะแจกให้ชิมนะคะ ก็มีท่านไห
หนึ่งซอง หนึ่ง
นสนใจสั่งซื้อเลยไหมคะ หรือว่า มีท่านไหนสนใจสั่งซื้อเลยไหมคะ หรือจะสอบถามอะไรไหมคะ
หนึ่งซอง
จะลงแล้วนะนางเอกจะลงแล้วจะลำลงแล้วเนี่ย จะลำลงแล้วนะคะ อันนี้นะคะ นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแล้วเนาะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มพี่ปอนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราแบ่งกันชิมนะคะ อันนี้เป็นรูปธรรมมากเลยของกลุ่มนี้เพราะว่าตั้งใจผลิตขายจริงเลยเนาะพี่ปอนเนาะ ขาย10 บาทก็คงได้อยู่มั้ง5 บาทมันถูกไปนะแต่สำหรับคนซื้อขายส่งเนาะเผื่อพี่ปอนขายส่งแล้วให้เขาไปขายต่ออย่างเงี้ย
มีทั้งราคาส่งแล้วก็เป็นข้าวเปล่าหมายถึงว่าข้าวพองเปล่าๆโดยยังไม่ผสมอะไรเลย
ต้องซื้อทีละเยอะๆเลย อ่า โอเคค่ะ โอเคค่ะต่อไปกลุ่มสุดท้ายกลุ่มซอสพริกเป็นยังไงบ้างคะ กลุ่มซอสพริกพร้อมหรือยัง5 นาทีอ๋อโอเคค่ะ ค่ะ
เอาผมเอาไปแจก
เดี๋ยวพอกลุ่มซอสพริกเสร็จแล้วเราก็ พักเบรกกันนิดนึงแล้วก็เตรียมรับใบประกาศนียบัตรนะคะเดี๋ยวท่านอธิการบดีจะเดินทางมานะคะเพื่อปิดโครงการให้กับเรานะคะแล้วก็มอบใบประกาศนียบัตรให้กับทุกท่านนะคะ
มีใครอยากชิมรสสไปซี่ไหม มีใครอยากชิมรสสไปซี่ไหม แบ่งกันชิมกับน้อง อันไหนรสสาหร่ายมีรสสาหร่ายด้วย
ช่วงนี้ลดแลกแจกแถม ลดแลกแจกแถมลองถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยมาลำบากด้วยกันนะคะ
เอาสไป
ของต้นแบบอันนี้ของต้นแบบ
กลุ่มข้าวนี่ก็ขยันเหมือนกันกว่าจะหา สิ่งที่ลงตัวได้นะคะ ขยันทุกกลุ่มเลย เนี่ยเราต้องขอเบอร์โทรของตัวแทนกลุ่มไว้แล้วนะคะเนี่ย ค่ะ
สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ว่าคนแต่งเติมอะไรได้สามารถติชมได้นะครับ
คอมเมนต์ติชมได้นะคะ หรือใครมองหาช่องทางได้แล้วว่าจะเอาไปขายต่อเนี่ยก็ติดต่อไว้เลยนะคะ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ หรือใครมีคำคอมเมนต์อะไรบ้างไหมครับ ใครจะคอมเมนต์อะไรรสชาติอะไรหรืออยากได้รสชาติใหม่ๆอะไรบ้างครับ หรือ อ๋อแสดงว่า น้องต้องเป็นรสคาราเมล ต้องเคลือบคาราเมล
เอาคาราเมลไปไหนอ่ะ
ก็เหมือน snack bar ใช่ไหมครับ ก็คือเอาผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ทำเสร็จแล้วไปผสมกับอาจจะเป็นแบะแช่หรือน้ำตาลอะไรสักอย่างเพื่อให้มันเหนียวแล้วก็เอาไปขึ้นรูป ก็คือนั่นคือ product ต่อไป แต่ตัวนี้เป็น product ที่มันเป็นต้นทุนต่ำตัวนี้เป็น product ที่มันต้นทุนต่ำเพราะว่าเราไม่ขึ้นรูปมันไม่เสียเวลาเพิ่ม มันไม่เสียค่าวัตถุดิบเพิ่ม บรรจุภัณฑ์เราก็ แบบนี้ได้ นี่แหละคือต้องวิจัยเพิ่มเติมว่า ผมว่าในความคิดของผมนะว่า ด้วยความพองของข้าวเท่านี้ มันยังไม่พอ และถ้ามันพองไม่เต็มที่มันจะออกแข็งๆหน่อยนึง ใช่ มันจะออกแข็งๆหน่อยนึง แต่มันเป็นข้าวที่มันสุกแล้ว คือมันเป็นข้าวหาง มันเป็นข้าวที่มันสุกแล้ว
ถ้าทำซอสพริกพร้อมแล้วบอกนะคะ
เราอยากว่าเราอยากทำให้มันพองกว่านี้ นี่คือโจทย์ที่เราต้องไปแก้ พองกว่านี้ได้อีกครับเพราะผมลองเอาข้าวเหมือนกับเราเอาข้าวเปลือกทำข้าวตอกแตกเนี่ย มันพองเต็มที่เม็ดใหญ่นะ แต่พอเวลาเอาข้าวสารมาทำจริงๆ ไม่พองครับ คือเหมือนกับกินเล่นสักซองสองซองก็อยู่ท้องอะไรแบบนี้ครับ มี ฮะใครกินแล้วสไปซี่ <laughs> มันออกดังนะ <laughs> มันหินครับ สำหรับกลุ่ม Snack Light ก็ขอจบการนำเสนอผลงานแต่เพียงเท่านี้ครับ อาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ อันกลุ่มซอสพริกนี่ส่งไฟล์มาในไลน์กลุ่มใหญ่หรือยังเนาะ เดี๋ยวนะยังหาไม่เจอเลย ส่งแล้วค่ะอาจารย์ ยังไม่เห็นค่ะไม่เจอ ส่งเข้ามาใหม่อ๋อนี่ไง เห็นแล้ว
พี่เอ็มทำของแจกงานรับรถไถพี่ นุกพี่นุกไม่ไปเหรอ วันไหน วันที่27อ่ะ หมู พี่เอ็มของแจกงานรถไถพี่แล้วแจกชมพูแล้วมัน พี่เอ็มทำของแจกแล้ว เจอกันในงานรถไถ แจกเลย พี่ก็เก็บมาให้น้องด้วย เดี๋ยวน้องก็สั่ง
อ่ะพร้อมหรือยังคะกลุ่มซอสพริก อาจจะต้องทำเวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าใกล้เวลาเดินทางของท่านอธิการที่จะมาที่นี่แล้วนะคะ โอ้สไลด์ ดูแบบของสดมากเลย สดชื่นเลยนะคะ เห็น สินค้าเกษตรแบบฉ่ำๆเลย เดี๋ยวสไลด์พวกนี้ก็เพื่อนๆกลุ่มอื่นก็เดี๋ยวไปดาวน์โหลดดู ทีหลังก็ได้นะคะ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมีแนวคิดผลิตภัณฑ์อะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอน
กลุ่มหมดแล้วเนาะ
ขอโทษทุกท่านด้วยนะคะ ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ค่ะ กลุ่มของเรานะคะ กลุ่มซอสพริกนะคะ ค่ะ กลุ่มซอสพริกของเรานะคะ ก็ สิ่งแรกเลยที่ทำไมเราถึง ทำซอสพริก พริกเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่ช่วงที่พริก ราคาตกต่ำอะค่ะ มันก็ตกมาก ก็เลย จะ นำมา สู่กระบวนการแปรรูป แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ ที่เราอยู่อะค่ะ มันจะไม่ค่อยมีโรงงาน ที่แปรรูป พวกสินค้าที่เป็น เครื่องปรุงที่เป็นซอสพริกที่เป็นอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่า จะนำผลิตภัณฑ์ที่มี อยู่ในชุมชน เพิ่มมูลค่านะคะ ก็เลยมีการทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้น มันเร็วไปไหมคะ ใช่ค่ะ ยังไม่ได้ไปถึงไหนตอนไหนเลย กลับมาที่ข้อ2ไหมคะ ชื่อผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราเป็นซอสพริกออร์แกนิกค่ะ ผลิตจากพริก ที่ปลอดสารนะคะ เป็นพริกที่มีในชุมชนปลอดสาร ผลิต ก็อธิบายไปแล้วนะคะ เราจะใช้วัตถุดิบในชุมชนนะคะ ไม่มีผงชูรสนะคะ แล้วก็ เป็นพริกที่ ปลูกโดย เกษตรกรของเรานะคะ กลุ่มเป้าหมายหลักนะคะ ก็คือโรงงานพวกที่เป็นโรงงานน้ำจิ้ม แล้วก็ พวกร้านหมูกระทะ แล้วก็ร้านอาหารนะคะ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายรองนะคะ เป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงาน เป็นใช้ในครัวเรือนนะคะ เป็นบรรจุขวด ตัวอย่างที่เรานำมานะคะ ที่เราทำบรรจุขวดแล้ว ก็จะเป็นขนาด 750 มล.นะคะ บรรจุในขวดเพชร อายุการเก็บ 1 ปีนะคะ ค่ะ ประโยชน์แล้วก็วัตถุดิบ ประโยชน์ของวัตถุดิบนะคะ พริกนะคะ ถ้าสายสุขภาพนะคะ ก็จะทราบกันดีว่ามันจะมีสารแคปไซซินนะคะ สารตัวนี้จะช่วยในการเผาผลาญนะคะสำหรับคนที่อยากจะ burn อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ก็จะ ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ วัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงค่ะ ตอนนี้จะใช้พริกที่มีอยู่ในกาฬสินธุ์เป็นวัตถุดิบหลักนะคะ เป็นวัตถุดิบหลัก แล้วก็มีเติมน้ำเข้าไปนะคะ มีเกลือแล้วก็มีน้ำตาลนะคะ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ตามที่บอกไปในนั้นนะคะ อุปกรณ์ก็จะเป็นหม้อต้มเตาแก๊สเครื่องปั่นเทอร์โมมิเตอร์ การผลิตนะคะ การผลิตก็นำพริกมาล้างทำความสะอาดนะคะ เราจะไม่แยกตัวเม็ดนะคะ เราเด็ดแค่ขั้วออก แล้วทีนี้ก็ นำมาปั่นค่ะ ปั่นหลังจากนั้นแล้วก็นำมาต้ม หลังจากต้มเสร็จแล้วนะคะ ต้ม ทีแรกจะต้มพริกก่อนนะคะ แล้วก็เติมส่วนผสมที่กล่าวมาข้างต้น น้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือนะคะ ลงไป แล้วก็นำมาบรรจุในขวดนะคะ บรรจุในขวดแต่ส่วนที่เป็นของโรงงานนะคะ ที่ส่งให้โรงงานเราจะใส่ไปในถัง 20 ลิตรนะคะ เพราะว่าเขาใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวนี้เราได้ขออย.นะคะ ได้เลขอย.มาแล้ว แต่ว่าในส่วนของ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ขวดนะคะ ด้วยฉลาก มันต้องรอโรงงานส่ง ตัวฉลากมา มันก็เลยยังไม่เสร็จนะคะ แต่ตัวที่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่เป็น ที่เป็นถัง 20 ลิตรนะคะเราใช้ เป็นสติกเกอร์แปะมันก็เลยสามารถที่จะแปะแล้วก็ส่งโรงงานไปได้ ตอนนี้เราขายให้กับโรงงานผลิตน้ำจิ้มไปแล้วประมาณ 2-3 ที่นะคะ แล้วก็ตัว ขวดนี้ก็ทำออก test แจกให้กับกลุ่มลูกค้าเป้าหมายบ้างแล้ว อย่างโซนไม่รู้ว่าโซนสกลนครนะคะ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเขาใส่ซอสพริกหรือเปล่า แต่โซนทางกาฬสินธุ์คือจะใส่ แต่ขอนแก่นเขาจะไม่ค่อยใส่ ก็จะเป็นกลุ่มนี้แหละค่ะ เป็นกลุ่ม ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเอาไปให้ พ่อพ่อแม่แม่ค้าทั้งหลายก็ไปลองใช้ดูก็ feedback กลับมาก็โอเค เพราะเราก็ได้ ก๊อปปี้สูตรของที่มันมีขายทั่วไปนะคะ ที่อยู่ในตลาดเอามา ดึงข้อดีข้อเสียของเขามา เพื่อที่จะให้มันถูกใจ ลูกค้ามากที่สุดค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขายปลีกอยู่ที่ 15 บาทค่ะ 15 บาทค่ะ ใช่ค่ะ 15 บาท
ฟังไม่ผิด
ไม่ผิดค่ะ ไม่ผิด 15 บาท
ไม่ผิดนะ15 บาท
15 บาทค่ะ เพราะว่า
เซลล์ชิมเลย
อ๋อ
มีแก้วไหมครับให้พี่นุกชิม
แต่ว่าในส่วนของอนาคตก็จะต้องได้เปลี่ยน packaging นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาขึ้นคือ ถ้าเราบรรจุที่อุณหภูมิสูงเกินไปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ คือขวดมันจะเป็นแบบนี้เลย วันนั้นที่มาต้มเหมือนเราจะไปจิ้มกับ ใช่ค่ะ เป็นยังไงคะ FC ผ่านไหม พอดีใช่ไหมคะ ไม่เสียแรงที่โอนไปก่อนแล้ว ก่อนโอนเมื่อคืนโอนไป200ค่ะ200เกือบส่งสลิปผิด เกือบส่งเข้ากลุ่ม ตอนนี้นะคะขอบคุณนะคะ ตามที่ดีลไว้ ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ อ๋อต้มก็ต้องเป็นอุณหภูมิพาสเจอร์ไรซ์ค่ะ ทีนี้เราก็ มาควบคุมที่ขวดของเราอีกทีหนึ่ง เวลาที่เราจะบรรจุอะค่ะ คือการที่มันจะปนเปื้อนมันก็อยู่ที่ภาชนะบรรจุด้วย อันนี้ทำไป เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต มันบัง เห็นไหมคะ ตรงนี้ดูได้ อย่าแกะแรงนะคะ เดี๋ยวน้องแตก ได้ วันที่3 เดือน 5ก็น้องก็ยังอยู่ดีอยู่แต่แค่ว่าน้องตอนนั้นด้วยทำแล้วอาจจะเอาน้องเข้าไปใน อุณหภูมิที่สูง แต่ว่าขวดมัน ได้เพราะเราดูแล้วว่าอุณหภูมิที่กรอกเนี่ยคือขวดมันไม่ยังไม่ได้เป็นอะไรแต่พอ สักพักหนึ่งแล้วดูเหมือนน้องจะ ไปค่ะแต่ว่าข้างในยังโอเคอยู่ก็คือเปิดชิมแล้วเนาะน้องก็ยังเป็นซอสพริกอยู่ ค่ะ ก็ยังได้อยู่ แต่แค่มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทีแรกเข้าใจว่ามันเป็นเพราะขวดที่โรงงานส่งมาเพราะว่ามันเคยมีล็อตหนึ่งที่เอามาบรรจุน้ำกระเทียมดองอะค่ะบรรจุน้ำกระเทียมดองแบรนด์แก้วตาที่ขายในโลตัสแมคโครค่ะอันนั้นเราก็เป็นคนผลิตขออนุญาตขายสินค้าไปในตัวเลยนะคะมันเป็นโอกาสของเราแล้ว แล้วทีนี้ก็เลย เข้าใจว่ามันเกิดจากขวดที่มาจากโรงงานไม่ได้มาตรฐาน ก็เลยเอามาลอง อันนี้ดูปรากฏว่ามันน่าจะเกิดจากอุณหภูมิที่มันอาจจะสูงเกินไปตอนที่เรากรอกแต่มันไม่ได้สูงจนทำให้ขวดมันผิดรูปแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากตรงนั้นค่ะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เก็บได้นานไหมครับปี
เก็บ1 ปีค่ะแล้วก็ตอนนี้ตอนที่อาจารย์ต้องขออภัยด้วยนะคะท่านอาจารย์ถ้าเกิดท่านอาจารย์ดูอยู่ท่านอาจารย์ให้ connection ของมขมาค่ะแล้วทีนี้เราก็ไปได้ที่เขา ทำอายุการเก็บอะค่ะตอนนี้ก็ยังไม่ได้โอนเงินไปเลยค่ะลืมไม่รู้เขาตัดออกหรือยังเพิ่งนึกได้เมื่อกี้เนี่ยค่ะว่ายังไม่ได้โอน มี อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ จุดเด่นเหรอคะจุดเด่นคือความเป็นออร์แกนิกแล้วก็จะดึงความเป็นชุมชนเข้ามาตอนนี้กำลังจะคิดว่าจะทำเป็น story แล้วก็ถ่ายเป็นเหมือนเป็นวิดีโออะค่ะว่าซอสพริกนี้มันมีการดำเนินการมาอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ อย่าแย่งกันค่ะ ได้ค่ะเรามีสินค้าหลายตัวนะคะ มีน้ำส้มสายชูน้ำกระเทียมดองน้ำมะนาวน้ำมะขาม ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะได้เอากระเทียมถุงมาแจกให้ท่านด้วยนะคะเพราะว่ามาช้าก็เลยถือเป็นการขอโทษ FC ทั้งหมด เอากระเทียมถุงมาแจกด้วยค่ะท่านละ1 ถุง งั้นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะถ้าไม่มีท่านใดจะถามอะไรแล้วกราบขอบพระคุณค่ะแล้วก็ขอโทษที่มาช้ นะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ ค่ะ
มาช้าแต่ก็มาทันอยู่นะคะ มาทันอยู่เมื่อกี้ฟังไม่ทันเผื่อใครฟังไม่ทัน แบรนด์อะไรนะคะ แบรนด์แก้วตา
อ๋อค่ะ
ขายที่ไหนคะ
ขายอยู่ที่โลตัสแล้วก็ บิ๊กซีทุกสาขาค่ะ
อ๋อโลตัสบิ๊กซีนะคะเผื่อใครสนใจนะคะ ค่ะ ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ให้ทุกคนได้เตรียมตัวนะคะทำแต่งตัวแต่งผมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพนะคะ ช่วงนี้รอท่านอธิการบดีอยู่นะคะ เดี๋ยวท่านกำลังจะเดินทางมา <laughs>